แมว เกิดอะไรขึ้นในห้องนี้ คุณย่ากำลังนอนหลับหลานสาวเล่นตุ๊กตา แล้วฉันจะทำอะไรดี ฉันก็อยากเล่นเหมือนกัน เบื่อแล้ว ปลุกคุณย่าดีกว่า ตื่นตื่น ตื่นสิครับแมว น่าเบื่อจังเลย คุณย่าไม่สนใจอยู่ดีแล้วเราดูอะไรอยู่ โอ้ ฉันชอบดนตรี ใช่ฉันรู้ว่าคุณย่าไม่ขยับสักนิด นี่อย่าเปลี่ยนสิ ฉันฟังเพลงอยู่นะ อะไรกัน บอกแล้วไงว่าอย่าเปลี่ยน ปล่อยมือนะ อะไรอีกล่ะแมว ขว้างใส่ฉันเหรอ พอกันที ฉันจะไปหลบอยู่หลังคุณย่า โอ้ เหมียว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 มานี่มา ไม่เห็นว่าฉันเป็นคนโง่หรือไง ก็ได้ถ้าอย่างนั้นฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว เอานี่ไป อย่าขว้างสิ คิดว่าคุณย่าจะช่วยแกได้เหรอ ไม่สนหรอกไม่ชอบน้ำใช่ไหม ไม่เอาอย่ายุ่งกับฉันนะ อืม อย่าเข้ามาใกล้บอกแล้วไง ฉันจะไปหาเธอ พอกันทีเด็กผู้หญิงบ้าไปแล้วต้องรีบหนี ไปซ่อนที่ไหนดีนะ ฉันจะแสดงให้เขาดูว่าแมวทำอะไรได้ เอานี่ไปเลยเอ้ย นี่ไง และนี่ก็คว้างได้เหมือนกัน ออกไปนะฉันไม่ชอบน้ำ เครื่องปิ้งขนมปังใช้เป็นอาวุธได้ คิดว่าจะหนีฉันได้งั้นเหรอมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก หนีไม่พ้นแล้วเอ้ย ฝันร้ายชัดๆพอแล้วพอแล้วฉันยอม บรรจุกระสุนฉันมีกระสุนเพียบเลย ไม่นะอย่าทำแบบนั้นขอร้อง ยิงต่อยิงไปเรื่อย เอ้ย ก็ได้ถ้าอย่างนั้นฉันจะสู้กับ ยิงเลย หนีดีกว่า เธอมีอาวุธแล้วไม่เอา จบเห่แล้วเจ้าเหมียวฉันจับแกได้ หนีหนีต้องหนี โอ้ไม่นะน้ำมันแจกันสุดโปรดของคุณย่า เธอยังหลับอยู่ เขายังชั่ว เอานี่ไปเลยเจ้าเหมียว ต้องวิ่งให้เร็วกว่านี้ทำให้เธอสับสน หนีฉันไม่พ้นหรอก เอานี่ไป ฉันคือแมวอมตะและคล่องแคล่วที่สุดกระโดดสูงสูง โอ้เย่แมว โอ้ไม่นะพาซะแล้ว พันกันต่อ ทีนี้กระสุนก็หมดแล้ว ฉันยังไม่หมดแค่นี้ ทำไมเธอถึงโมโหขนาดนั้น เอานี่ไปเลย นาฬิกาปลุก ต้องปลุกคุณย่า เธอจบเหตุแล้ว อย่าทำอย่างนั้นนะขอร้องอย่าอย่าทำแบบนั้นนะ อย่าทำอย่าอย่าปลุกโอ้ไม่นะ เออนี่มันอะไรกันเนี่ย พวกเธอทำอะไรกัน เหมียว เธอเป็นคนทำ ไม่เจ้าเหมียวเป็นคนทำค่ะ บ้าเละหมดเลยพวกเธอทำอะไรลงไป แจกันของย่าก็แตก อย่าร้องไห้นะคะคุณย่าเดี๋ยวเราทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เหมียว ฉันคือเด็กดีนะ คุณย่าใจเย็นก่อนนะคะดูสิแค่นี้เอง เก็บเศษแจกันก่อนก็ได้เหมียว เจ็บจัง ใช้ไม้กวาดทำความสะอาดสิง่ายกว่า ถือไม้กวาดไว้นะส่วนฉันถือที่โกยผง อะไรกันเนี่ยกวาดได้เก่งมาก ไม้กวาดดีกว่าจริงๆ เก่งมาก ต่อไปต้องเก็บขนมปัง เก็บให้หมดแล้วค่อยๆเก็บของทุกอย่างเข้าที่ ค่อยๆทำให้เหมือนเดิม เยี่ยมมาก ถ้วยรางวัลอยู่ที่เดิมแล้ว รูปของฉันหล่อจริงๆ นาฬิกาปลุกก็เข้าที่ แมว หวัดดีบาร์บี้ เป็นยังไงบ้าง งั้นก็ ไปกันต่อเลย ฉันก็เก็บของเล่นแล้วเอาตุ๊กตามาให้หน่อยสิ ได้เลยละไป ใส่มันในกล่องแล้วก็ปิดไว้ ต้องเอากิฟไปคืนคุณย่าด้วย แมวแสนดีของฉันเจ้าปุกปุยขอบใจนะจ๊ะ เราจะทำวาฟเฟิลให้คุณย่าด้วยล่ะ แมว ฉันจะช่วย ได้เลยเปิดฝาสิ เก่งมากใส่แป้งลงไป ทีนี้ก็ปิดฝาได้ เมียวไม่มีปัญหา รอจนกว่ามันจะสุก ทำไมใช้เวลานานจังเลย ใช่น่าเบื่อมากฉันง่วงแล้วโอ้ในที่สุด มาเปิดกันเถอะ กลิ่นหอมจังเลย เอาวาฟเฟิลใส่จาน ได้เลยเดี๋ยวฉันช่วยหยิบใส่จาน สุดยอด เอาออกมาให้หมด ฉันคิดว่าออกมาสวยงามมาก งั้นก็ปิดเครื่องทำวาฟเฟิลแล้วมาตกแต่งกัน เอาช็อกโกแลตกับลูกกวาดมา และทาเป็นชั้นหนาๆ นี่ไม่ใช่ช็อกโกแลตธรรมดาแต่ยังผสมกับลูกกวาดด้วย จริงๆมันก็ดูไม่เลว แต่ว่าถ้าใส่ปลาจะยิ่งอร่อยกว่า และจากนั้นก็ใช้ไวท์ช็อกโกแลตดีกว่า ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลานสาวที่รักของย่าและแมวน้อยที่น่ารัก ขอบใจพวกเธอมากนะจ๊ะ เอาล่ะมาลองวัฟเฟิลแสนอร่อยกันดีกว่า อร่อยมากๆเลย คุณย่าพอใจกับวัฟเฟิลเราคือทีมเวิร์ก กินไปดูทีวีไปก็จะยิ่งอร่อย โอ้ น่าเบื่อนิดหน่อยเปลี่ยนช่องดีกว่า แมวอย่าจับนะ อีกแล้วเหรอ เธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้นกดไลค์และ subscribe ช่องของเรา กดแชร์กับเพื่อนๆ เรายังมีตอนสนุกๆอีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่นะ บาย